ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตัน ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Deviantshop ร้านจำหน่ายไก่ตันราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจะมีกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ โอกาสออกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่มดาบยูรุด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ point นะฮะ แถมทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่ม Robux นะครับ รางวัลใหญ่สูงสุดคือ สองหมื่น Robux นะครับ เพียงแค่ ยี่สิบ point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีไก่ตันนะครับผม โอกาสออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพียงแค่ สามสิบเก้า point นะฮะ ต่อไปนะฮะจะเป็นไก่ตันนะครับ หกหมัดผลตื่นนะครับ เพียงแค่ ห้าสิบเก้า point นั่นเองนะครับ แถมทางร้านเนี่ยก็จะมีไก่ตันนะครับ ไอ ดี level ตันนะครับ หกหมัดผลตื่นนะครับ ดาบคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแค่ แปดสิบเก้า point นะฮะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะมี ไอ ดี ไก่ตันนะฮะ ผลตื่นนะครับผม สามถึงหก หมัดนะครับ เพียงแค่ สี่สิบเก้า point นั่นเองนะฮะ ต่อไปเนี่ยจะมีไก่ตันผลโมจิตื่นนะครับผม mastery ครบนั่นเองนะครับ พร้อม พี วี พี นะฮะ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า point นั่นเองนะครับ ก็ซื้อไปแล้วสามารถพร้อมไป พี วี พี ได้เลยนะครับ ทางร้าน Deviantshop เนี่ยก็ยังมีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ก็ฝากไปเข้าเพจของทางร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของทางร้านนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
เข้าสู่ช่อง Happy เนาะ ก็ในคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ map Blox Fruit กันนะครับผมก็ ส่วนคนที่เอาสคริปต์ไม่เป็นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นคลิปสอนนะสอนเอาสคริปต์เนาะหรือว่าสอนเข้าเว็บไซต์สคริปต์นั่นเองสคริปต์แค่นี้ไม่ต้องหา key นะครับทุกคนก็กด run ไปเลยเนาะ run แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็รอสักพัก เหมือนจะค้างไปนานอยู่เนาะ <coughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ ยู ไอ มันขึ้นมาแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาอันแรกเนี่ยจะเป็นค่าอะไรสถานะของอะไรสักอย่างนะครับสคริปต์เนาะ แล้วมาที่ mem นะครับ เลือกอาวุธ ส่วนนี้เปิดไปเลยนะครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่พี่ก็เปิดไป แล้วก็เปิด auto farm นะครับ auto farm เนี่ยห้ามแตะหน้าจอเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวจะติด quest เนาะ เดี๋ยวจะไม่ต่อยมอนให้ ห้ามแตะหน้าจอนะครับ ก็ปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ก็ขึ้น quest ละ ยังช้าเลยไม่รู้ไปเลย โอ้กว่าจะไปตีให้ นี่นะครับ อันนี้คือความเร็วในการฟาร์มเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมต่อยอย่างเร็วนะครับทุกคน นี่เนาะ อันนี้คือ ตีเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้เลย ก็อย่างที่น้องๆเห็นกันนะครับ ก็สคริปต์ค่ายนี้ก็ฟาร์ม mastery ได้นะครับ ฟาร์มผลปีศาจได้เนาะ ก็ มาใช้ฟาร์มกันได้นะครับ นี่เนาะ อันนี้ก็เลือกเลือกมอนนะครับ จะให้เหลือเท่าไหร่เนาะ โอเค ส่วนฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันไหนที่ผมไม่รู้เนี่ยผมจะเลื่อนทิ้งเนาะ อันนี้ก็ auto boss นะครับ อุ้ยอุ้ยโดนมอนตี จะตายก่อน จะตายก่อนจ้า โดนมอนตี แอร์ก่อน แค่นี้ก็ไม่ได้ละ โอเค ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น auto กดหมัดนะครับ นี่เลย มันเป็นฟาร์มวัตถุดิบนะครับ มันไม่ใช่หมัดหรอกนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาอันที่สองนะครับ เป็นรูปบ้าน อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันทำอะไรเนาะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น auto เผา วี สี่ นะครับ เหมือนทำเผาเนาะ teleport เผานะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็นตีบอส edit นะครับผม ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเนี่ยมันเกิดไหม เพราะว่าผมเพิ่งเข้าเนาะ มันก็น่าจะยังไม่เกิดนะครับผม Edit Hunter แล้วก็ Edit ย้ายเกาะย้ายเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็มีตีบอสโมจินะครับ ตีตาคาตุริ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี auto เสกบอสตาคาตุริด้วย ก็จะไปตีบอสให้เนาะ นี่นะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ฟาร์มใช้ได้นะครับ ในเครื่องพี่มันอาจจะ lag ๆหน่อย เพราะว่าแบตพี่เหลือน้อยด้วย แล้วพี่ชาร์จเล่นไปด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ auto ตีบอสตาคาตุริเนาะ ความเร็วเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ เร็วมากนะครับ โอเค อันต่อไปเนี่ยเหมือนจะเป็นรอหรือเปล่านะครับ มันเป็นชิปรอ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มี auto เรนโกคูนะครับ auto ยามะนะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มี auto อะไรอะเยอะนะครับทุกคน auto ทำเผ่า เผ่ามันนี่มันเผ่า วี สอง แล้วก็ auto ทำหมัดนะครับ หมัดเนี่ยน่าจะได้หรือเปล่าวะ หมัด god อ่ะ โอเค ถ้ามันยังไม่มีเนี่ยมันก็จะไปทำให้นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ มาดู setting นะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็น อ่า setting นะครับ ก็เลือกได้นะครับ ว่าจะโจมตียังไงเนาะ อะไรเยอะแยะมากเลยครับ มี เอ เอฟ เค ใครที่กลัวมันหลุดเนี่ยก็เปิด เอ เอฟ เค ไว้นะครับ มันก็จะไม่หลุด แค่นั้นแหละ อันนี้ต่อย auto เหรอ น่าจะมีปิดกราฟิกด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อัพ stat นะครับทุกคน ก็สามารถเลือกได้เลยสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็น auto kill player ใช่ไหม แต่ผมไม่เคยใช้อ่ะ teleport พร้อมนะครับทุกคน ฟังก์ชัน teleport แล้วก็ลง dungeon นะครับ ลง dungeon เดี๋ยวเรามาลง อ่า มีแค่ Phoenix เหรอ พระล่ะ อ่ะ ซื้อพระไป เพราะว่าลงพระดีกว่าไหม auto shift ตรงไหนวะ ลืมวะ auto shift เนี่ยน่าจะ อันนี้ kill player kill aura เหมือน shift พระเนี่ยจะไม่ได้นะทุกคน ซื้อ shift ไม่ได้เลย อะไรดีอะ เอาผลแสงแล้วกันนะฮะ ซื้อ shift ได้ไหมแค่นั้นแหละผลแสงอะ โอเคนี่ซื้อได้นะครับทุกคน ก็จะมี auto กด dungeon ให้อยู่ ไปยังวะ ไม่ไปอย่างนั้นเลย เออมันไม่กดให้อ่ะทุกคน จบแล้ว ไม่กดให้จริงๆดิ โอเคก็ไม่ได้แล้วกันอย่างนั้นนะ คือมันก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องไปอยู่ที่ อ่าลง dungeon นะครับ มัน กดกด dungeon ไม่ได้นะครับ มันกด auto ลง dungeon ไม่ได้นะ คลิปนี้ผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม